ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนสุหมองสุบอนครับ มื้อนี้กับพาพี่น้องมาซื้อเอางัวถึกๆนะครับเนาะกำไรฟาร์มครับบ้านหนองบัวตำบลโศกนกเต็นอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับเอาสนุกเลือกเด้อครับเด้อนี่ ถือโคมละหมื่นกว่าบาทครับพี่น้องแม่ลูก20,000ก็มี หมื่นกว่าก็มีได้อพี่น้องเด้อเอาครับนี่หลายโตมื้อนี้ก็ประมาณ10กว่ารายการ ท่ามกลางฝนจังสีมาบ่เศร้านี่ครับนี่เอาไปพบไปพ้อครับ ไปไล่เบิ่งเลยครับพร้อมกันเลยนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับปอนั้นครับ
ครับวันนี้กลับมาพบพอกันที่เก่าเนาะ
ครับผม
พาพี่น้องมาเอางัวถึกๆไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ครับกำไรฟาร์มเฮาครับ ซื้ออยู่นี่รับประกันแบบไรนะครับ
รับประกันตำหนิทุกอย่างแหละครับ
ประมาณจักมือ
15 มือครับผม
การส่งนะครับ
การส่ง1 กิโลส่งฟรีครับ
นี่ช่องทางการติดต่อ
100 กิโลส่งฟรีครับผม
อ๋อ ช่องทางการติดต่อครับ
ส่งทางติดต่อเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0929613799 ครับผม
เบอร์นี้เนาะ
ครับผม
เอา เบิ่งกันตัวแรกเลยครับบ่
ครับ
พลำเพลือหลายมือนี้เนาะฝนไล่ดากมาแล้วพี่น้อง
ครับผม ฝนไล่ดากแล้วครับ
ตัวหนึ่งราคาครับเบอร์หนึ่ง
ตัวหนึงเป็นแม่ม้านครับ แม่ม้านทอง4 เดือนครับ ท้องช็อกโกแลตครับ เปิดไว้ 19,500 บาทครับ
10,500 บาท
ครับผม
ทองกับช็อกโกแลตทองที่ใดเนาะครับ
ท้องที่สองครับ
ความสูงเพิ่น
ความสูงชน140นี่แหละครับ
นี่พี่น้อง
ขาดเหลือบ่หลาย
โอ้ราคานี่ดีแท้ๆเด้เนาะ
ครับผม
ตัวดีตัวงามเครื่องดำล่ามครับนมคอขาเล็บ โอ้เล็บงามเลยครับเด้อคอดี
มื้อนี้เปิดราคาแบบหนีฝนไปเลย
ประทับใจเลยเนาะวันนี้เนาะ
ครับผม
นี่คือเบอร์ที่หนึ่งครับ มาเบิงเบอร์ที่สองยาวๆเลยพี่น้อง
เบอร์ที่สองเป็น แม่มันสาวลูกแม่มันแรกครับ
ทองแรก
ครับผม
ทองกับพอ
ท้องกับพ่อพริกแดงครับ4 เดือนครับผม
ทองผิกแดงกับ4 เดือนความสูงครับ
ความสูง140บวกครับ
ราคาเปิดไว้ที่
เปิดไว้ที่ 19,500 ครับ
นี่โอ้ถือแค่
ตัวนี้ได้สดครับ ตัวนั้น
ได้สดเลยเนาะ
แม่นลูกสองครับ
นี่ครับเอาข้อแข้งขาเบิ้งจักหน้อยนะพี่น้องเนาะ
ครับแข้งขาดีครับ
เบิ้งคอเบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งบือเบิ้งลึงเบิ้งเครื่องอมเบิ้งหน้าเบิ้งตาอ้าวนี่ครับพี่น้องมักจะได้กระทักมานี่คือเบอร์ที่สองเนาะ
ครับผม
บัดนี้มาเบิ้งเบอร์ที่สามครับ
เบอร์ที่สามครับเป็นแม่ม้านครับ
ตกเดือนครับทอง
แม่ม้านท้อง5 เดือนครับ
รับประกันทองกันที่5เดือน
รับประกันท้องครับผม
รับประกันทองก็พอได้ครับ
ครับ ทับนี่เป็นโค้มตัวครับ
โคมโต
ครับผม
ลูกที่ใดเนาะในทองนี่
ลูกที่สองในท้องครับ
ครับโดยราคาครับ
ราคา 18,500 บาทครับ
18,500 บาทนั่นพี่น้องบ่ถึงสองจักโตเลยเอาเบิ่งแข้งเบิ่งขาจักหน่อยนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
นี่ครับแข้งขาเบือเรื่องนมก็ดีได้พี่น้องน้ำใต้น้ำลาง หน้าตา นี่ครับมาเบิ่งขอกเบิ่งเครื่องงัวขาวให้ลูกแดงกระเบิดบ่อยากดอกพี่น้องนี่ครับพี่น้อง มันถ่ายถือว่าดีเนาะ
ครับผม
นี่ต่อมาเบอร์ที่4ครับ
เบอร์ที่สี่ครับเป็นแม่สาวครับ
สาวน้อยๆอายุจักปี
โล้นธรรมชาติครับ อายุชนขวบนี่แหละครับ
ชนขวบโลนธรรมชาติติดเครื่องดำเต็ม
ครับผม
เบอร์ที่4ราคาครับ
เปิดไว้ 16,000 บาทครับ
นี่พี่น้อง 16,000 บาทโอ้ผู้ใดสิหาบอกงามๆนี่ก็ แม่นี่เลยเนาะ
แมนครับผม
เครื่องเข้าดำล่ามครับโอ้ ขาแข้งขาดำ น้ำไต้น้ำล่างย้อนโอนต้น
ครับผม
เอาราคานี้ด้วยครับเด้อพี่น้องเบิ่งอยู่อยากได้กะ
16,000
นี่ละโทรมาเบอร์นี้ละผมขึ้นให้เนาะ
ครับผม
นี่โอ้งามงาม ต่อมาเบอร์ที่5เนาะ
เบอร์ที่5ครับเป็นแม่สาวกันครับ
เบอร์ที่5นี่ก็แม่สาวอายุหลายปานใดครับ
อายุ ขวบน้อยๆครับ
ขวบน้อยๆ
ครับผม
ความสูงได้เท่าไหร่แล้วเนาะ
ความสูง130บวกได้ครับ
ความสูง130บวกเห็น
ครับผม
ครับแม่นี่ ถือว่าหนังหนาดีเนาะ
ครับผม
ข้อเชียงขาก็ดีราคาครับ
14,500ครับ ครับผม
14,500 อ้าวพี่น้องบ้านี้มหกรรมวัวถึก
ครับผม
<laughs> มาเอาไปเลี้ยงเด้อครับเด้อน้ำใต้น้ำล่างคอแข้งขาครับนี่ก็ถือว่าดี เครื่องก็เครื่องแดงๆครับแม่นี่
ครับเครื่องอมครับ
หมูนี่ก็ให้ลูกแดงบืดบ่ยาแล้วครับแต่ว่าโพนดีลำตัวยาวเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ ครับเนื้อหนังดีครับ
ตัวที่5ครับ ต่อมา
ต่อไปเป็น
เบอร์ที่6
แม่ผสมผ่านรอบครับ
แม่ที่6แม่บักใหญ่ครับบัดนี้ผสมพานรอบผสมยังไงครับ
ครับผม ล้นธรรมชาติครับ อันนี้ผสมตัวไว้ครับ
ผสมพ่อได้ไว้ ผสมโตไว้ความสูงครับ
ครับผม ความสูง140บวก145ได้ครับ
เห็น
ครับผม
คันแม่นติดลูกในท้องนี่ตัวใด
ลูกในท้องนี่ตัวที่2ครับ
ตัวที่2เนาะคันแม่นติดเนาะ
ครับผม ครับผม
พี่น้องครับแม่นี่ใหญ่เง่าติดเครื่องดำเตรียมลนธรรมชาติครับเป็นแม่บอกอีกตัวหนึ่งราคาครับ
29,000ครับผม
20,000กับอีก 9,000โอ้เข่าทา20,000กับอีก9,000เบิ้งนมเบิ้งแข้งเบิ้งขาหน้าขาดำเตรียมด้วยครับทางหน้า
ครับผม
ข้างหลังก็เครื่องดำ
ครับผม
มันไทยเบอะเปิ้งเซิงดี
ครับ
แข้งขาใหญ่ครับคอดี
ครับผม
น้ำลางย้อนโอนต้นได้พี่น้องโพนอ่ะ โอ้ หล่นธรรมชาตินี่หายากๆจักหน่อยครับ งวขึ้นนี่แพงขนาดเด้7ครับเบอร์ที่7
เบอร์ที่7ครับเป็นแม่ลูกครับแม่เขาบี้ครับ
แม่ลูกแม่เขาบีบี้
ทรงลูกที่หนึ่งนั่นแหละครับเนี่ย
ให้ลูกงามบ่หมูบีบี้นี่
ครับ ลูกตัวเมียครับ
โอ้ลูกงามแดงคือแม่เลย
ครับ ครับผมแดงดีนอกดีครับ
ลูกใดเพิ่นเนาะครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกที่2ของเพิ่นครับ
ลูกที่2จักเดือน
3 เดือนครับ
3 เดือน
ครับแม่ท้องว่างอยู่ครับ
แม่ท้องว่างอยู่
ครับผม
พี่น้องขึ้นไปทำมาเลยได้ไปเนาะ
ครับผม
ราคาครับเบอร์นี้
22,500ครับ 2,500ครับ ครับเปิดแบบเบาๆเลยครับมื้อนี้
22,500โอ้ เขาทาเลยแม่พี่น้องบ้านนี่ อยากขายได้นี่ราคานี่เนาะ
ครับผม
จังไรก็โอ้ถือไว้กูนี่กับว่าแม่นงวดทันละเนาะ
ครับผม
<laughs> ถือเอาพี่น้องเบิ่งเอา
ครับผม
โอ้ผมว่า ผู้ใดซื้องวดไปเลี้ยงอยู่ระยะนี้ให้ว่า โอ้มีแต่ราคาดีเนาะ
ครับผม
เบอร์ที่8บ่
เบอร์ที่8ครับเป็นแม่ F1 ครับ
แม่ F1 ลูกบ่ทันจด
ครับ ครับลูกว่าท่านจบเป็นลูกสาวของลิโก้ครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวของริโก้
ครับผมนางนานาดาก
จักเดือนแล้วครับเนี่ย
ต้นๆครับ ตัวนี้2 เดือนน้อยๆครับ
อายุได้2 เดือนลูกตัวที่ไหนเพิ่น
ลูกตัวที่แรกครับ
ลูกตัวแรกเพิ่นเนาะ
ครับผม
แม่ F1 เนาะ
ครับผม
พี่น้องมักจดก็เอาไปจดเอามีใบให้เนาะ
มีใบเอกสารครบครับ
ลูกหนึ่งเพิ่นเด้อครับแม่นี่สูงหลายปานใดครับแม่เพิ่น
สูง145ได้ครับ
สูง145ได้ตัวลูกแม่ก็หัวโล้นตัวนี้แม่
ครับผม แม่หัวโล้นครับ
ลูกก็น่าจะโล้นเด้เนาะ
แม่นครับ
นมเลี้ยวๆหน่อยๆครับพี่น้องโอ้
แต่ตัวนี้มีตำหนิคือมีนมติงครับ
บ่เป็นหยังครับนมติงแกงไว้เนาะ
ครับผม ครับผมแจ้งไว้ครับ
ราคาผู้ใดหินมติงกับบ่เอาครับพี่น้อง
ครับผม ครับผม
ราคาครับ
39,000ครับ
39,000 บาทนี่พี่น้อง
ครับผม
โอ้ F1 ผุนเดียวนี่คันแม่นอ้วนขึ้นมาคือสิโอ้เป็นตะนายเนาะอ้วนขึ้นมาเนาะ
F1 ครับ ลูกหีดนมดีครับลูกน้ำนมฟ้าๆเลย
โอ้ เนาะ
ครับผม
นมก็น้อยเลี้ยวๆเนี่ย
ครับมึงดูดนมหน่อยเห็นอยู่เนี่ย
อ่ะต่อมาเบอร์ที่9มันบ่ครับ
เป็นครับเป็นแม่ลูกตัวผู้ครับ
แม่ลูกลูกผู้โอ้เพิ่นนี่บักหนาตึบเด้อลูกชายบาดเนี่ย
ครับ ลูกเป็นนุ่มแล้วครับ <laughs>
ลูกนี่ ช่วงนี้งัวผู้กำลังดีครับ
ครับผม
ในห้อยต้องการหลายครับเพราะว่าเพิ่นเอาไปขุน
ครับ
เอาไปขายเป็นเนื้อนะพี่น้องนี่ ลูกตัวไหนเพิ่นนอนนี่
ตัวนี้ลูกตัวที่สองครับ
ตัวนี้ลูกตัวที่
ครับผม
2แม่สูงหลายปานใดครับ
สูง140ครับ
แม่สูง140แม่ก็บ่ได้ใหญ่ปานใดเด้เนาะ
ครับผมแม่บ่ได้ใหญ่ปานใด
140 นี่พอดี
ครับผม
บัดนี้ลูก ใหญ่ลูกใหญ่เพิ่นลูกตัวที่ 2เพิ่นเด้อครับเด้อ
ครับ ลูกเชียง
เบิ่งคอเบิ่งแข้งเบิ่งขา
หูๆครับผม
นี่ครับสายเนื้อแล้วพี่น้องนี่
ครับผม
นี่ครับนี่ เบิ่ง ลูกใหญ่ครับหนาตึบ นี่ขายไว้ครับได้ขายไว้แม่เครื่องอมนมคอแข้งขาอ้าว เบอร์ที่9แม่นบ่
ครับผม
ราคาเปิดไว้ที่
22,500ครับ
22,500พี่น้อง
ตัวละหมื่น <laughs>
ถือว่าเอา
ครับผม
ให้ว่ายกเครดิตให้ผู้ซื้อหรือเด้อครับเด้อ
แมนครับผม
มือ
ไล่ลูกก่อนครับ
เอาอะไรลูกมาพอดีบัดนี้ครับ เบอร์ที่10ชุดแม่ลูก
ครับ ลูกผู้ครับ
ลูกผูเนาะ
ครับเปิดราคาเบาๆเลยครับผมนี่
โอ้ แม่ลูกลูกผูครับแม่ขาวลูกแดงแต่ว่าแม่เครื่องดำ
ครับผม
ราคาได้ครับชม
19,500ครับ ครับ
19,500 โอ้
ลูกดีๆครับ
พี่น้อง
สดๆเลย
เบิ่งลูกที่ไหนเพิ่นนอนนี่เนาะ
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกโตที่2เพิ่น
ครับผม
นี่พี่น้องงัวขาวให้ลูกแดงเป็นจังได
ครับผม
ตัวต่อไปนี่ ตัวแม่แท้เด้เนาะ
แม่นครับ
แม่สูงหลายปานใดครับ
แม่สูง137 38ได้ครับ
สูงประมาณนี้โอ้
ครับผมนมเลี้ยวๆครับ
นมนี่ดีครับเนาะไม่เต่านมไหม เบิ่งแข้งคอขาครับเบิ่งเครื่องได้พี่น้องเด้อพุ่นน่ะเพิ่นโพนจักหน่อยเด้อครับนี่เบอร์10เป็นบ่
ครับผม
เอาลูกงามลูกงาม ครับตัวต่อไปครับบัดนี้
ครับผม
ครับเบอร์11ครับผู้ที่เอาไปเฮ็ดสินเฮ็ดไข่เอาไปขุนงัวเนื้อครับบัดนี้
เอาไปปล่อยไปป้าบักม่วงครับ
เป็นพอ <laughs> เป็นพอพันจะได้กันผู้ใดมักเนาะแล้วแต่ว่าเพิ่นก็สิเอาไปขุนล่ะพี่น้องแบบนี้
แม่นครับผม <laughs> แม่นครับ
เบอร์11งัวผู้จักเดือนจักปีครับอายุ
ครับ หัวนี่ประมาณ8-9 เดือนครับ
โอ้ก็สิพอปีตัวนี้เนาะ
ครับสิชนขวบได้ครับ
ชนขวบนี่ไปขุนราคานี่
แม่นครับ
โอ้งัวผู้ราคาดีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
อยู่ตลาดนัดเขาเจ้าหาแต่งัวผู้ครับเพิ่นไปขุน
ครับผม
ราคาได้ครับนี่
8,500ครับ ครับผม
8,500 นี่พี่น้องบาดนี่ ว้าย 8,500แม่
ครับถ้าทับก็เป็นพันเหรอครับ
ซื้อไปไว้ใช่ไหมพี่น้อง ซื้อไว้ทำไม เบอร์สุดท้ายไหมครับนี่
ครับผม
ครับมือนี่ กำไรฟาร์มครับ
ครับผม
ถ่ายทำฝนสิตกฟ้าๆเนี่ยจักหน่อยพี่น้อง
แม่นครับกลางสายฝน
ข้อมูลบ่ครบบ่จบพี่น้องก็สามารถโทรมาเบอร์นี้เนาะ
ครับผม
ไลน์มากก็ไลน์เบอร์นี้ติ
ไลน์นี่เป็น ID ไลน์เบอร์ 0630413191 ครับผม
เบอร์นั้นเด้อครับเด้อพี่น้องไลน์มาสอบถามราคา
ครับผม ครับ
หรือโทรมาถามไม่เบิ่งรถ
ครับ
มองนี้ท้ายรูปไปข่อยเบิ่งแน่ว่าซั่นเนาะ
ครับผม
ไปเบิ่งคนคัก
ได้ครับ
แต่ว่าบอกครับมื้อนี้พี่น้องครับราคาถือกี่หลีครับ
ครับถือครับมื้อนี้
ถือกว่านี้ก็น่าจะบ่มีแล้วนะ
บ่มีแล้วครับถือลดสุดๆเลยมื้อนี้ครับ
เนาะ กำไรฟาร์มรถสุดเลยมีเนาะ
ครับผม
อ่ะพี่น้อง
ราคานี่ก็ เบ้าอีกได้อยู่ได้ครับเบ้าอีกได้นิดน้อยได้ครับ
โอ้ยังต่อลงได้อยู่ติ
ต่อได้นิดน้อยอีกครับผม
ป๊า ดต่อลงได้ก็ซ้ำว่าขอกันพุ่นละ
ครับผม
ปานงวดหลักมา <laughs> พี่น้อง
แม่นครับผม
เอาพอกันคลิปหน้าใช่ไหมเนาะคลิปนี้ผมมาน้ำดันทั่วบาโอม
ครับ ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ